13 ผูกรอกไว้ที่ปลายเสาน้ำเกลือ แล้วนำเชือกมาคล้องผ่านรอก เพื่อลดแรงเสียดทานในเส้นเชือกที่จะเกิดขึ้น 14 อีกปลายเชือกหนึ่งของเชือกนำมาผูกกับขวดน้ำเกลือ 500 ซีซี 15 จัดขวดน้ำเกลือให้อยู่ห่างจากขอบเตียงประมาณ 1 ฟุต เพื่อป้องกันผู้ป่วยขยับตัวบนเตียง จนอาจทำให้เชือกหย่อนมาอยู่บนเตียงได้ หลังจากนั้นจะทำให้ผู้ป่วยไม่มีแรงกดบริเวณหลอดอาหาร และทำให้ Sengstaken Blakemore Tube เลื่อนหลุดได้ นอกจากนี้ควรจัดขวดน้ำเกลือให้อยู่สูงจากพื้นประมาณ 1 ฟุตอีกด้วย 16 ตรวจดูตำแหน่งของ Sengstaken Blakemore Tube ให้ออกกลางจมูกพอดี อย่าให้กดบริเวณฝั่งใดฝั่งหนึ่งของจมูก เนื่องจากจะทำให้เกิด Pressure Necrosis ตามมา Station ที่ 5 การดูแลหลังใส่ Sengstaken Blakemore Tube หลังจากใส่ Sengstaken Blakemore Tube นานประมาณ 6-10 ชั่วโมง ควรมา deflate บอลลูนออก โดยขณะ deflate บอลลูนต้องสังเกตว่ามีเลือดสดๆไหลออกจาก NG tube หรือไม่ หากมีให้ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที แล้วให้ inflate esophageal balloon กลับด้วยความดันเดิมที่เลือดยังไม่ออก และกลับมา deflate esophageal balloon ใหม่ในเวลาที่น้อยลง เช่น ทุก 4 ชั่วโมงเป็นต้น แต่หากไม่มีเลือดสดๆไหลออกจาก NG tube ให้ deflate esophageal balloon ทุก 6 ชั่วโมงตามเดิม 2. ควรตรวจให้ไม่มี Sengstaken Blakemore Tube เลื่อนขึ้นมาสูงจากปลายจมูกเกิน 2 เซนติเมตร เนื่องจากอาจจะเกิด gastric balloon รั่วซึม ซึ่งทำให้ gastric balloon เลื่อนขึ้นมาอยู่เหนือ EG junction อาจทำให้เกิด rupture esophagus หรือหาก gastric balloon เลื่อนขึ้นมาสูงมากพอ อาจกดหลอดลมและเกิด upper airway obstruction ตามมาได้ 3. หากมีภาวะฉุกเฉิน เช่นท่อ Sengstaken Blakemore Tube เลื่อนขึ้นมา จนเกิดอาการของ Upper Airway Obstruction ให้รีบจับ Sengstaken Blakemore Tube บริเวณใต้ต่อ junction ของ balloon cuff ทันที และใช้กรรไกรที่เตรียมไว้ตัด tube บริเวณเหนือมือที่จับ และดึงออกจากจมูกผู้ป่วยทันที Station ที่ 6 การถอด Sengstaken Blakemore Tube ออก 1. นำน้ำเกลือที่ไว้สำหรับถ่วงน้ำหนักออก 2. ปล่อยลมจาก Esophageal Balloon 3. ติดพลาสเตอร์ Sengstaken Blakemore Tube กับจมูก 4. Observe ประมาณ 6-8 ชั่วโมงว่ามีเลือดออกจากทางเดินอาหารส่วนต้นอีกหรือไม่ โดยดูจาก NG Tube หากไม่มีแล้วก็ปล่อยลม Gastric Balloon ออก และดึง Sengstaken Blakemore Tube ออก